ส่งงานครับ CRV Gen 5 เครื่อง 2.4 นะฮะ คันนี้เข้ามาจัด remap นะฮะ จูนกล่องไหลใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ แล้วก็จูนแก๊ส LPG ยี่ห้อ Energy Reform แบบ real time ด้วยนะฮะ ก็คันนี้ล้อ 19 เบรกโตหน้าหลังนะฮะ มีปลายท่อนะครับ ก็หายอืดแน่นอนนะฮะ รอบมาไวขับสนุกกว่าเดิมนะครับ ไม่อุ้ยอ้ายแบบเดิมแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าพลัง LPG เขาวิ่งยังไงกันนะฮะ อันนี้จูนแก๊ส LPG ยี่ห้อ Energy Reform แบบ real time ด้วยนะฮะ จูนเลยใช้ตัวนี้นะครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดทิ้งทุกอย่างนะครับ CRV Gen 5 นะครับ ล้อ 19 มีปลายท่อนะฮะ เบรกโตหน้าหลัง พลัง LPG ฮะ โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ